สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงผักกาดน้าเม็กซิโก หรือผักไชยาว่ามีประโยชน์มากมายนะครับ ช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียน และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยในการปรับปรุงสุขภาพในสมอง และเพิ่มความจำ ช่วยกระตุ้นตับให้ทำงานได้ดีขึ้น ล้างสารพิษในร่างกาย สามารถลดอาการคัดจมูกและช่วยเหลือเรื่องอาการไอหวัด และปัญหาปอดได้ ปรับปรุงการย่อยอาหารและช่วยเพิ่มการเผาผลาญ ช่วยเพิ่มแคลเซียมในกระดูก ช่วยบำรุงสายตา และปรับปรุงการมองเห็น ช่วยลดซีสต์และป้องกันมะเร็ง มีประสิทธิภาพในการรักษาอาการนอนไม่หลับ และป้องกันเส้นเลือดขอดและริดสีดวงทวารได้นะครับ เมื่อทราบถึงประโยชน์มากมาย ของผักคะน้าเม็กซิโก ซึ่งปลูกได้ง่ายนะครับ ทุกครัวเรือนควรจะปลูกไว้เป็นยาหรือเป็นประโยชน์ในการรับประทานนะครับ ขอบคุณมากครับ